พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เพราะท้อจึงระลึก สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังขอบคุณพี่น้องที่ศรัทธาที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกทุกท่านนะครับเมื่อท่านติดตามรับฟังรายการนี้และก็มีความห่วงใยและมีความระลึกถึงพันธกิจต่างๆซึ่งเราทั้งหลายได้ร่วมกันดูแลรับผิดชอบเฉพาะพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกันนะครับ คุณผู้ฟังได้มีส่วนสนับสนุนพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ สนับสนุนเพื่อการผลิตทำรายการนี้นะครับด้วยการถวายทรัพย์เข้ามายังบัญชีของโครงการนะครับขอวิงวอนให้องค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตาอวยพระพรแด่ท่านครัวเรือนของท่านพันธกิจหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรับผิดชอบอยู่นั้นจะได้รับการดูแลอารักขาเพิ่มพูนพระพรให้จำเริญยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆทางอย่าให้มีสิ่งเลวร้ายใดๆมาเบียดเบียนราวีมารบกวนท่านทั้งหลายนะครับและขอให้การดำเนินชีวิตของท่านนั้นอยู่บนสวัสดิภาพและสันติสุขและพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับซึ่งเราจะนำมาศึกษาร่วมกันเป็นพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบสองและบทที่สี่สิบสามนะครับถ้าเราดูดูเหมือนว่าวันนี้จะยาวไปหน่อยนะครับความจริงแล้วใน พระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบสอง แล้วก็บทที่ สี่สิบสาม นี้แต่เดิมนั้นเป็นบทเดียวกันดังนั้นจึงมีเนื้อหาที่ผูกพันกันนะครับวันนี้เราจึงจะนำพระวจนะของพระเจ้าทั้งสองบทมาศึกษาร่วมกันในวันนี้วันเดียวนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยาวมีประมาณสักสิบกว่าข้อเท่านั้นเองนะครับเมื่อรวมๆกันแล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ผมเชื่อว่า พี่น้องคุณผู้ฟังทุกท่านจะมีความคุ้นเคยในข้อความหรือในเนื้อหาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบสอง ในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ซึ่งเป็นพระธรรมที่เราคุ้นเคยกันมากเพราะเราร้องเพลงกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเพลงจิตวิญญาณข้ากระหายพระเจ้าเหมือนกวางน้อยกระหายหาน้ำนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เรารู้และ ร้องกันได้จดจำเนื้อความและทุกครั้งที่เราร้องเพลงนี้เราก็จะสามารถใส่ชีวิตของเราลงไปและสามารถที่จะจินตนาการถึงความทุกข์ยากลำบากความหิวโหยความขัดสนความที่กวางได้ต้องการอยากจะได้น้ำอยากจะมีชีวิตรอดอยากจะไปถึงแหล่งน้ำที่จะดื่มกินเพื่อจะรักษาชีวิตของมันต่อไปเปรียบเทียบกับเราที่เราแสวงหาพระเจ้าเหมือนกับกวางนั่นแหละเราจะขาดพระเจ้าไม่ได้เราต้องการอยากจะดื่มน้ำแห่งชีวิตจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคุณผู้ฟังครับทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้ในการนมัสการก็ดีทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้ในการภาวนาในการอธิษฐานก็ดีเราจะซาบซึ้งถึงพระเมตตาคุณของพระเจ้าและจิตใจของเราก็ปรารถนาที่จะได้รับการสัมผัสจากพระเจ้าอยากจะพบพระเจ้าจริงๆทั้งนี้เพราะว่าเบื้องหลังของพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดาวิดได้พลัดพรากจากเมืองหลวงนะครับและก็ต้องเร่ร่อนอยู่แถวภูเขาเฮอร์โมนและบริเวณแม่น้ำจอร์แดนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ท่าน อยากจะพบพระเจ้าอยากจะมีโอกาสได้มายังพระวิหารของพระเจ้าเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าท่านต้องระเหเร่ร่อนในชีวิตของท่านอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้จากเรื่องราวที่ถูกตามล่าที่ถูกปองร้ายที่ถูกแสวงหาชีวิตนะครับดังนั้นดาวิดจึงปรารถนาที่จะได้รับการลี้ภัยอยากจะพบพระเจ้าอยากจะฝากชีวิตอยู่ในการคุ้มครองของพระเจ้านั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับถ้อยคำที่ดาวิดได้ใช้ในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบสอง ในตอนต้นที่ท่านใช้คำว่า กวางกระหายหาพระเจ้า กวางกระเสือกกระสนหาลำธารน้ำ นั่นเป็นถ้อยคำที่มีความหมายเหมือนกับว่ากระหืดกระหอบ หายใจเต้นแรง หมดแรง สั่นเทาด้วยความกระหาย ถ้าหากไม่ได้ดื่มน้ำ ชีวิตของกวางก็ต้องสิ้นลง หรือจะต้องตายลงไปแน่ๆ ดังนั้นเป็นอาการของการที่ต้องมีน้ำถึงจะมีชีวิตรอดนะครับ ที่ดาวิดบรรยายภาพตัวเองเป็นเหมือนกวางที่กำลังจะตายเพราะขาดน้ำในตอนนี้ ก็เพราะว่าท่านกำลังถูกกีดกันให้อยู่ในแถบตอนเหนือของอิสราเอล ซึ่งเป็นดินแดนที่ร้อนจัดแห้งแล้งอย่างมากมาย อยู่ห่างไกลจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ว่าจิตใจของท่านยังโหยหาในวิญญาณจิตที่อยากจะนมัสการพระเจ้า อยากจะเข้าเฝ้าพระเจ้าในสถานนมัสการในพระวิหารของพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็ม ไม่แตกต่างอะไรกับกวางน้อยที่กระเสือกกระสนหาลำธารน้ำเพื่อที่จะต่อชีวิตของมันนะครับ น้ำในลำธารเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งสำหรับกวางนะครับ พวกมันจะหาทางลงไปให้ถึงแหล่งน้ำให้จนได้ เมื่อมันพบแล้วมันก็จะดื่มกินจนกว่าจะอิ่ม จนกว่าที่จะดับกระหายจากชีวิตของมัน หรือมันจะพยายามหลบหนีจากศัตรูที่ไล่ล่าของมันไม่ว่าจะเป็นเสือสิงโตหรือหมาป่า ถ้ามันมาไล่กวาง กวางก็จะพยายามวิ่งหนีลงไปในลำธารน้ำ และมันก็จะดำลงไปในน้ำ โดยที่จะให้แค่จมูกเท่านั้นโผล่พ้นน้ำมาเพื่อหายใจ นั้นเป็นแค่แหล่งเดียวที่กวางจะรักษาชีวิตของมันให้พ้นจากอันตรายได้นะครับ ซึ่งการที่ดาวิดได้เขียนว่ากวางกระเสือกกระสนหาทานน้ำ ไม่ใช่เพียงแค่กระเสือกกระสนหาแล้วจะดื่มน้ำกินเท่านั้น แต่หาทานน้ำเพื่อที่จะรักษาชีวิตให้รอดพ้นจากการถูกไล่ล่าจากเหล่าศัตรูนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังเราก็จะเห็นว่าองค์พระเยซูคริสต์ได้ตรัสถ้อยคำเชื้อเชิญในทำนองเดียวกันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่เจ็ดนะครับเป็นช่วงเวลาในวันสุดท้ายของงานเทศกาลซึ่งเป็นวันที่ยิ่งใหญ่นั้นพระเยซูทรงยืนขึ้นและประกาศว่าถ้าใครกระหายให้คนนั้นมาหาเรา และให้คนที่วางใจในเราดื่ม ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าแม่น้ำที่มีน้ำธำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้นนี่เป็นคำเชื้อเชิญที่พระเยซูคริสต์ได้เชื้อเชิญให้ผู้คนที่มีความกระหายอยากจะได้น้ำที่ธำรงชีวิตให้มาหาพระองค์นี่เป็นภาพที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นนะครับ คุณผู้ฟังครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมมีบทเรียนสองประการที่น่าสนใจสำหรับเราทั้งหลายซึ่งเป็นคริสเตียนที่เป็นสาวกของพระเยซูน่าจะนำมาพิจารณาในชีวิตของเราร่วมกันนะครับบทเรียนประการแรกนั้น เราเองได้กระเสือกกระสนเสาะหาพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า และเมื่อเราได้พบแล้วเราเองได้ดื่มด่ำในพระวจนะในความดีงามความบริสุทธิ์และชีวิตที่ครบบริบูรณ์ของพระองค์หรือเปล่า และบทเรียนประการที่สอง เมื่อเราได้อิ่มเอมในพระเจ้าแล้ว ต่อจากนั้น มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรายังรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์เอาไว้หรือไม่ หรือว่าเราปล่อยปละละเลยให้มิตรภาพของเรากับพระเจ้าเย็นชาลงจนกระทั่งจืดชืดจางหายไปหรือเปล่า อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับที่จะลองสำรวจดูชีวิตของเราหากว่าความสัมพันธ์ของเราความชื่นชมยินดีในพระเจ้าของเราจางหายไปเรายังมีโอกาสที่จะกลับมาดื่มน้ำแห่งชีวิตของพระเยซูคริสต์ตอนนี้ยังทันยังไม่สายนะครับขอหนุนใจเราทั้งหลายที่จะสำรวจดูตัวของเราเองนะครับ คุณผู้ฟังครับและในพระธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบสองและบทที่สี่สิบสามผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันในตอนนี้เลยนะครับ มีใจความดังต่อไปนี้ครับ กวางกระเสือกกระสนหาทานน้ำฉันใด ข้าแต่พระเจ้า จิตใจข้าพระองค์ก็กระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้น จิตใจข้าพระองค์กระหายหาพระเจ้า หาพระเจ้าผู้ทรงพระชน เมื่อไร ข้าพระองค์จะได้มาเห็นพระพักตร์พระเจ้า ข้าพระองค์กินน้ำตาต่างอาหารทั้งวันคืน ขณะที่คนพูดกับข้าพระองค์วันแล้ววันเล่าว่า พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน เมื่อข้าพระองค์ระบายความในใจออกมา ข้าพระองค์ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้คือข้าพระองค์ไปกับมหาชนและนำพวกเขาไปเป็นกระบวนแห่ถึงพระนิเวศของพระเจ้าด้วยเสียงโห่ร้องยินดีและเสียงขอบพระคุณ คือมวลชนกำลังฉลองเทศกาลเลี้ยง จิตใจของข้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายใน จงหวังในพระเจ้าเพราะข้าจะยกย่องพระองค์อีกผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ข้าแต่พระเจ้า จิตใจของข้าพระองค์ฝ่ออยู่ภายใน เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์จึงระลึกถึงพระองค์จากดินแดนแห่งแม่น้ำจอร์แดนและภูเขาเฮอร์โมนตั้งแต่เนินมิซา ที่ลึกกู่เรียกที่ลึก ในเสียงน้ำตกของพระองค์คลื่นและระลอกคลื่นทั้งสิ้นของพระองค์โถมทับข้าพระองค์แล้ว กลางวันพระยาเวห์ทรงบัญชาความรักมั่นคงของพระองค์ และกลางคืนเพลงของพระองค์อยู่กับข้าพเจ้า เป็นคำอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทูลพระเจ้าพระศิลาของข้าพเจ้าว่า ไฉนพระองค์ทรงลืมข้าพระองค์ ไฉนข้าพระองค์ต้องดำเนินไปอย่างทุกโศกเพราะการบีบบังคับของศัตรู พวกคู่อริเยาะเย้ยข้าพระองค์ ดุจจะให้กระดูกของข้าพระองค์แหลกละเอียด เมื่อพวกเขาพูดกับข้าพระองค์วันแล้ววันเล่าว่า พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน จิตใจของข้าเอ๋ยไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายใน จงหวังในพระเจ้า เพราะข้าจะยกย่องพระองค์อีกผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและพระเจ้าของข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ และขอทรงสู้คดีเพื่อข้าพระองค์ ต่อประชาชาติที่ไม่ใช่ผู้จงรักภักดี ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากคนล่อลวงและอยุติธรรม เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัย ไฉนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ ไฉนข้าพระองค์ต้องดำเนินไปมาอย่างทุกโศกเพราะการบีบบังคับของศัตรู ขอทรงส่งความสว่างและความจริงของพระองค์ออกไป ให้ทั้งสองนำข้าพระองค์ ให้ทั้งสองพาข้าพระองค์มายังภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์ และมายังที่ประทับของพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะไปยังแท่นบูชาของพระเจ้า ไปยังพระเจ้าผู้ทรงเป็นความยินดีอย่างที่สุดของข้าพระองค์ และข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ด้วยพิณเขาคู่ จิตใจของข้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายใน จงหวังในพระเจ้า เพราะข้าจะยกย่องพระองค์อีก ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและพระเจ้าของข้า คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ เราได้เห็นว่าผู้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้ท่านอยู่ในสภาพทุกข์ใจท้อใจและศัตรูนั้นได้เยาะเย้ยถากถางตามไล่ล่าเอาชีวิตบีบบังคับเขาดังนั้นเขาจึงมาร้องคร่ำครวญหาองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขาในพระธรรมตอนนี้นะครับ เขาอาจจะเป็นเชลยอยู่ไกลบ้านไกลสถานนมัสการ เขาได้เปรียบความปรารถนาที่เขาอยากจะนมัสการพระเจ้ากับกวางที่กระหายหาน้ำ ท่ามกลางความท้อใจเช่นนี้ เขาได้ระบายความทุกข์ใจของเขาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขา เมื่อเขาท้อเขาระลึกถึงพระเจ้า สิ่งที่เขาระลึกได้นี้ได้ช่วยเตือนสติและหนุนใจตัวเขาเองดังนั้นประโยคนี้จึงเป็นข้อร้องรับของพระธรรมสดุดีแห่งความไว้วางใจในบทนี้เป็นการย้ำว่าเพราะท้อจึงระลึกถึงพระเจ้า ผู้เขียนเขาได้บรรยายความทุกข์เหมือนภาพของคลื่นที่โถมทับตัวเขา แต่ยังไงเขาก็เชื่อมั่นในความรักมั่นคงของพระเจ้า หลายครั้งเขาเองก็ไม่เข้าใจสภาพการที่เป็นอยู่ เขาจึงใช้คำถามที่ศัตรูถามมาถามพระเจ้าว่า พระเจ้าของเจ้าอยู่ไหน แต่ในที่สุดเมื่อเขาท้อและระลึกได้ เขาก็ได้เตือนสติตัวเองและหนุนใจตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงอธิษฐานขอให้ความสว่างและความจริงของพระเจ้านำเขาได้มีโอกาสกลับไปนมัสการพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อเขาจะได้สรรเสริญพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ด้วยการเต้นโลดด้วยเสียงดนตรีและด้วยการถวายการสรรเสริญที่ยิ่งใหญ่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขา คุณผู้ฟังครับหากว่าเราทั้งหลายมีประสบการณ์แห่งความทุกข์ใจความท้อใจขอให้เราเตือนสติและหนุนใจเราทั้งหลายด้วยประสบการณ์แห่งความดีแห่งการช่วยกู้ที่พระเจ้าเคยมีต่อเราแล้วเมื่อเราระลึกถึงคุณงามความดีสิ่งดีที่พระเจ้าได้กระทำเพื่อเราในอดีตผ่านมาแล้วได้เราก็จะมีความหวังและมุ่งมั่นบากบั่นต่อไปเพื่อที่จะพบทางออกความสว่างที่พระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับเราและเราจะได้มีชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
หนทางของข้ามีแต่ความมืดมัว เมื่อเดินทางในป่าแห่งความบาปชั่ว จนพบพระเยซูผู้เลี้ยงงานประเสริฐ ท่านได้นำข้าถึงบ้านนั้นดีเลิศ พระกรุณาและพระนีจะมี แก่ข้าตลอดไป ทุกที่ว่าและราตรี พระกรุณาและพระนีจะมี แก่ข้า ตลอดไป ทุกที่ว่าและราตรี ข้าจะอยู่ใน เมืองสวรรค์รุ่งเรืองสี มีสุขสนานสวรรค์ที่วิมานสำหรับข้า พระกรุณาและพระนีจะมี แก่ข้า ตลอดไป ทุกที่ว่าและราตรี ทุกวันท่านให้ฤทธิ์แห่งความชื่นใจ เมื่อดวงจิตของข้าอ่อนกำลังไป ท่านนำข้าแต่ละก้าวไม่ว่าแห่งใด ย ว่าจะไปพบน้ำผู้แห่งชีวิต พระกรุณาและปราณีจะมี แก่ข้าตลอดไป ทุกทิวาและราตรี พระกรุณาและปราณีจะมี แก่ข้า ตลอดไป ทุกทิวาและราตรี ข้าจะอยู่ใน เมืองสวรรค์รุ่งเรืองสี มีสุขสนานสวรรค์ทิพย์วิมานสำหรับข้า พระกรุณาและปราณีจะมี แก่ข้าตลอดไป ทุกทิวาและราตรี เมื่อผ่านทุกข์เข้ามัวมืดแห่งความตาย พระองค์อยู่ด้วยป้องกันอันตราย ข้ายอมให้พระหัตถ์พระองค์ทรงนำพา จนได้ไปถึงที่พักอันถาวร พระกรุณาและปราณีจะมี แก่ข้าตลอดไป ทุกทิวาและราตรี พระกรุณาและปราณีจะมี แก่ข้าตลอดไป ทุกทิวาและราตรี ข้าจะอยู่ใน เมืองสวรรค์รุ่งเรืองสี มีสุขสนานสวรรค์ทิพย์วิมานสำหรับข้า พระกรุณาและปราณีจะมี แก่ข้า ตลอดไป ทุกทิวาและราตรี